ดู หันที่ในห้อง หันที่ในห้องกำเตือหางแหลก
โอ้ไปที่ลู
เตือไม่อี้เลย
เฮ้ย
ฝ่ามือ
โน่ ไอ้คือเงา
ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับตัวหลุมครับรังแหลกนะครับ ใหญ่ที่สุดนะครับ
อ่านี่ยาคนไหนอุ่น
ปกติได้แค่นี้ครับฝ่ามือนี่นะครับผม นี่เป็นต่อหลุมเลี้ยงนะครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้ก็จะพามาตี รังต่อหลุมนะครับผม นะครับมาดูหน้ารังนะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเป็นต่อหลุมเลี้ยงนะครับผม อันนี้ก็น่าจะถึงเวลา แกะเอาตัวอ่อนนะครับผม หลังนี้เราก็จะแกะแค่ข้างเดียวนะครับแล้วก็ ฆ่าแม่ทิ้งนะครับผมเพราะว่า ครับนี่ครับ เอาไว้ไกลบริเวณบ้านเกินนะครับผม แม่ก็ บิน มาไล่ตอมไล่ต้อยนะครับผมถ้าอยู่ใกล้นะครับ ก็เลยจำเป็นต้อง ฆ่าแม่นะครับผม ครับดูหน้าหลุมนะครับ ครับคุยก็เยอะเยอะนะครับ เดี๋ยวก็มาดู ตัวอ่อนกันนะครับผม ครับตอนนี้ก็กำลัง รอพันเอ็มอยู่ครับ แม่เริ่มไข่มาตอมแล้วครับ ครับอันนี้ก็ เป็นรังต่อหัวเสือนะครับผม ครับสองรังครับ โดนแม่ต่อหลุมกินหมดนะครับผมเหลือแต่รังเปล่านะครับ ครับ ครับต่อหลุมครับต่อหัวเสือไว้กันใกล้กันมาได้นะครับผม เพราะว่าต่อหลุมจะตัวใหญ่กว่านะครับต่อหลุมจะ กินต่องานของต่อหัวเสือนะครับผม นี่ครับเหลือแค่ลังล่างเลยนะครับ ครับโดนกินหมดเลยนะครับสองลังครับหมดเหลือเลยครับ เพราะว่าต่อหลุมจะใหญ่กว่านะครับ นี่ครับหน้าลังครับ ครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับแม่เยอะนะครับ เดี๋ยวใส่อุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้พานเอ็มก็มาแล้วครับผมนะครับ พร้อมกับถังยานะครับผม นี่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงพ่นนะครับ
ไงอยู่นี่
เอาถาดมาเหรอ นะครับมาดูหน้าหลุมกันนะครับผมหน้ารังครับ อันนี้เป็นรังต่อหลุมเลี้ยงนะครับดูครับอันนี้ขุยครับ ที่ ที่ แม่ตอ ขาบออกมานะครับผมเพื่อสร้างรังนะครับ
หล่อมใจได้น้อยเนาะ เนาะ
เรามาดูกัน อันนี้เป็นต่อหลุมเลี้ยงนะครับผม ทำไมยัง ห้ามเก็บจะพ่นหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพ่นให้ครับหมดแล้ว พ่นครับหมดเนี่ยตอนมันต่อเนี่ย เอ็ม
คนขาดกัน
เอาไว้ไก่ก่อนเดี๋ยวมันแม่มันติดก่อนไงอันนี้เปิดก้นกัน น่าจะใหญ่เยอะนะครับผมดูแม่เยอะนะครับ ครับนี่ดูดู ดูครับดูครับ เห็นไหมครับ ใหญ่ใช้ได้นะ หลุมเลี้ยงนะครับผมนี่นะครับ เยอะนะครับแม่ครับ เห็นไหมครับ ติดตัวเลย ติดแม่นะเนี่ย นี่ไงมันติดตัวมันดูไม่ได้อะ มันเปล่งหัวมันยาวเห็นไหม หัวมันบานนี่ เยอะๆนะครับแม่ โอ้ยโอ้ยเหรอไปดิ้นตัวเดียวตัวเดียวแล้ว ครับตอนนี้เริ่มพุดแล้วครับผม นี่ ต่อหลุมเลี้ยงนะครับ เอาวงอย่างใส่ด้วยนะ จะยกมันออกก็ได้ก้า ซ่าไอ้นั่น
แปลงที่ซ่านี่มัน
อุดตุ่มร่องนี่อุดนี่ร่องไปตัวหูมันเนี่ย
ว่าเราใจ
อุดเนี่ยอุดตัวเนี่ยเนี่ย หางมันติดทางกับแปลงที่ซ่ากะ
ทางในวุ่น เนี่ยควันนั้นทุกควันนั้น
เอาไก่ได้ไก่ว่าไว้ลึกขนาดนี่ นี่ก็ไว้หลังบ้านเลยนะครับผมนี่ครับใกล้บ้านนะครับ นี่ต้องฆ่าแม่ครับผมเพราะว่ารบกวนแล้วครับ ครับเดี๋ยวมาดูนะครับ น่าจะใหญ่นะครับ
นี่หูมันไหนน่ะ หูที่แฝงแม่น่ะ
แผงหูลึกเกินนี่ เอาไว้ลึกล่ำ เปิดออกได้อยู่นะ นี่ครับถึงรังแล้วครับ ใหญ่อยู่นะครับผม
ไปครบบันยังปะ โป้งยังไม่เงา
ครบ ครบทางบนกัน แล้วหลุมมันต้องแฝงหูเหมือนกัน
ไม่ แปลงป่อยังมัน
ธรรมดาของมันต้องครบกะ อยู่ในดินเนาะ
เนี่ยนี่มั้ย
อันนั้นกะ มาแล้วครับกันเหล็ก ใหญ่ไหนนะดู ทำเต้งใหญ่หมด
เออคือเราเว้ย
ครับแผ่นแรกครับผมใหญ่นะครับแต่ยังไม่เต็มนะครับ
เห็นก้อนนี้อ่ะ
เออเนี่ย
นี่ด้วยเห็นก้อนนี้
ยาก็โคนแล้วล่ะ จะเอาผมอยู่อ่ะเลี้ยวใจมั้ง
เออนี่มันยังเงา
เอ้ยหวานแล้วเฮ้ย
อ๋อ
แม่เมาจะนักแล้วได้แล้ว
ปุ่นเงาเข้าไปในยุ่น
แม่เมาอย่างหมดแล้ว พอป้อมโตมาแล้วพอบินบนมน แม่เมาแล้วโดนยา เอาเลยผมนึกผมได้แล้ว
เอ้ยเงาเข้าไปในยุ่นเลย
ครับใหญ่นะครับผม เป็นใหญ่ครับ มีสามประมาณมีสามชั้นนะครับผมชั้นใหญ่เลยครับ เป็นแผ่นใหญ่ครับ อันนี้แม่เริ่มเมาแล้วครับผมเมายานะครับ ค่อยจะตอมแล้วนะครับ ดู หันที่ในห้อง หันที่ในห้องกำเตือหางเหล็ก
เออไปที่รู้เฮ้ย
เตือไม่อี้เลย ฝ่ามือ
โน่ ไอ้คือเงา
ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับตัวหลุมครับรังเหล็กนะครับ ใหญ่ที่สุดนะครับ
อ่านี่ยาคนในหุ่น
ปกติได้แค่นี้ครับฝ่ามือนี่นะครับผม นี่เป็นต่อหลุมเลี้ยงนะครับ ใหญ่นะครับผม มีสามชั้นครับสามชั้นใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ กลางแดดเลยนะครับผม แดดร้อนครับแดดแรงเลยนะครับแดดเปรี้ยงๆเลยครับ เหลืออีกหนึ่งขั้นนะครับ
แฝงไส้โก้งให้เขานะ
เอากำกึ่งนะครับ เอากำกึ่งกันด้วย
ดู
ถึงออกได้อยู่ก้า แผ่นใหญ่นะครับแผ่นนี้
เงาถึงไหมเลยอ่ะ
เอามีดตั้งบนก็ได้แล้วเนาะ ก้าวอ่ะมันควัดอย่างควัดอย่างนั่นไง มันต้องควัดดินแปลงใหม่
เอากำเกิงบ่
มันร้องเหรอ ดินดินเนี่ยมันดึงดุดวะ มีดล่องล่องให้หมดก่อนเนาะ มีดล่อง มีให้หมดปุ่นมา
หัวอยู่บนน่ะ
หมดแดงไฟเหมือนกัน ก็จะดูท่านเนาะ จะดูดแล้ว มีดตั้งเหรอมีดตั้งเขาไง เอามีดตั้งเข้าไว้ก่อนเลย ดิ้นนกเล็กเอามือตวงก้นไว้เห็นกะ พอดิ้นนกเล็กนกเล็กจะดูดท่านแล้ว มาแล้วครับแผ่นสุดท้ายครับผม
เออหักละ
นะครับไข่ตัวอ่อนเต็มดีมากครับ ขาวเลยครับ
เออควันอยู่นี่เนาะ
เต็มดีเลยครับ
เปิดดู
เป็นดำเป็นแดงวะแล้วนี่
พญาไม่ไหนนี่
หัว
นี่เนาะพญา
เหม็นปะ
มันแล้ว
กระปุ่นตัวแล้วตัวใหญ่นั่น
นี่
ปุ่นปะ
นี่ไง เนี่ย
นี่
พญา
หายไปแล้ว
นี่มันใช่นี่
โอ้ครับ
ธรรมดาพญามันอยู่ในนี่ค่ะ
ตัวอ่อนสุดยอดเลยนะครับ ใหญ่เลยครับ ถือว่าสุดยอดนะครับผมอันนี้เป็น ตอเลี้ยงครับต่อหลุมเลี้ยงนะครับ
เลิกเหงาเลย
แล้วก็แม่ผมมีล่ะ
มาแต่งหุ้มสายไฟนี่หมดรู้ กันห้างโยเนาะ นี่แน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 ่
เนี่ยปิ๊กมาอยู่
เนี่ย
นี่นะ มาจ้ายตัวน้อยตัวนี้ ในมั่ว
ตรงนี้มันไงหลงมัว
ใหญ่ละ
ธรรมดาตัวอันหญิงโต
เรื่องมันยาว
งานหญิงไงเหรอ
โอ้ตัว ตัวหลุมยักษ์กับเกือบโมอี้แล้วเนาะ ฮะ ปอปอเมียเนาะตัวหลุมยักษ์เนาะ ดูตัวนี้ก้า
ไหน
นี่
โอ้ยลูก
มันใหญ่หมดแล้วเดี๋ยวนี้มันแหว่งพญาแล้ว นี่เป็นพญาแล้วนี่แหว่งนี้ ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวอ่อนเท่านิ้วก้อยเลยนะครับผม
เหรอ ปีหน้ามาเรียกแหม
ครับปีหน้าต้องมาหาหามาเลี้ยงครับ อันนี้เป็นการทดลองครั้งแรกนะครับผมการเลี้ยงต่อหลุมนะครับ เลี้ยงต่อหลุมครับ ครั้งแรกหลังแรกเลยนะครับ ผลงานถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ผลงาน ต่อหลุมธรรมชาติยังเล็กกว่านี้เยอะนะครับผม ครับเล็กกว่านี้อีกเท่าตัวเลยนะครับผม
เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวเอาไม่ไว้
ครับไปแล้วครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันด้านนอกนะครับ นี่ครับผลงานต่อหลุมนะครับ ครับ มีสองกิโลเก้าครับผม นี่ครับตัวใหญ่มากครับ
ใหญ่ใหญ่เก่าเก่าที่ก้อยนะ
นี่กับต่อหลุมเลี้ยงนะครับผม
ใหญ่เราที่มือนะ
ใหญ่เลยครับ
ถ้าน้องแม่เนี่ยอยู่บนด้วย เออนี่มันหายนี่
ตัวอ่อนสวยเลยครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งรังนะครับนี่ครับ รังนี้ก็ใหญ่นะครับ แต่รังนี้กินมาได้แล้วครับ
อีแล้ว
นี่ครับ สุดยอดครับผม ครับผมเดี๋ยวก็ ไว้เจอกันรังต่อไปนะครับผมคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ